มันจะไม่ไม่เหมือนขนมปังที่บ้านเราเนาะเออไม่เหมือนเอาได้เหรอ
ได้แล้ว
โอ้
เอา
ชิมหน้าร้านเลยนะ ชิมหน้าร้านเลยนี่เลยมีผักชี มีหมูยอด้วย มีหมูขอชิมหมูยอหน่อย กินกระเทียมดี กรอบมาก แต่ขนมปังอันนี้เหมือนที่เคยกินที่เวียดนาม อืม ตรงนี้สิ อร่อยไหม
พอนะ มีอยู่แล้วเปล่า
เอาดิ
ไม่มีน้ำแข็งอ่ะ
โก ทาโกยากิ สั่งเลยนี่แหละ
ร้านหรือร้านเดียวกันเนี่ย
ร้านเดียวกัน
ขอโทษขออภัยสำหรับเสียงเนาะครับเนาะ คนก็หลาย มันก็เลยเสียงดังแหน่จักหน่อย ของกินก็หลาย คนก็หลายเนาะครับ
แปดชิ้นสิบบาท
ขอโทษขออภัยเด้อ คันผู้ใดอยากไลก์ก็ดาย
เอ็ด เอ็ด ออเดอร์เลย โอเค อ่า ขอบคุณนะครับ น้ำจิ้มอร่อยกลับมาซื้อนับแต่น้ำจิ้มเลยได้ไหมครับ
ไม่ได้ เดี๋ยวลูกค้าหาย
<laughs> ลูกชิ้นเนื้อนะครับลูกชิ้นเอ็นเนื้อ อ๋อเนี่ย ขอหมู
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเนาะครับ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้บาบีมกินเที่ยวไปเรื่อยแหน่เด้อครับ ฝากแหน่เด้อครับ ขอบคุณครับ